สวัสดีครับผมเพื่อนๆชาวเกมเมอร์ทุกคนนะฮะ วันนี้ก็อยู่กับผม Junqko ในเกม Light of Thel นั่นเองนะครับผมโอเคครับ วันนี้เนี่ยผมก็จะมารีวิวตัวเกมนี้กันนะครับว่ามันเป็นเกมแนวไหนนะครับผมแล้วก็ภาพจะเป็นยังไงบ้างนะครับผมโอเค เพื่อไม่เป็นการเสียเวลาครับ เดี๋ยวเราเข้าไปลุยกันเลยดีกว่าครับผม โอเคครับผมเปิดตัวด้วย cutscene นะฮะสุดอลังการนะฮะมาแล้วครับผมมีนกบินโฉบมาครับอือหือเอ๊ะเหมือนจะเห็นตัวละครแวบๆนะฮะ ขอโทษที่ข้ามาช้าไป โอเค เตรียมพร้อมแล้วหรือยัง โอเคฮะ นี่น่าจะเป็นอาชีพตัวละครทั้งหมดที่มีให้เราเลือกนะตอนนี้นะครับผมก็มีทั้งหมด หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก ตัวละครนั่นเองนะครับผมอ่ะเดี๋ยวเราเริ่มดูกันไปทีละอาชีพเลยนะครับผมปุ๊บนี่เริ่มกันที่อาชีพแรกครับ นักรบครบครันนะครับผมอ่ะก็ในหน้าสร้างตัวละครเนี่ยเพื่อนๆก็จะเห็นว่ามีให้เราเลือกเพศนะครับผมอ่ะแต่ตอนนี้เหมือนจะยังไม่เปิดเพศตรงข้ามนะฮะแล้วก็มีให้เรากรอกชื่อตัวละครนะครับผมหรือถ้าเกิดใครคิดไม่ออกก็สามารถที่จะสุ่มชื่อได้แบบนี้เลยนะครับส่วนด้านขวาเนี่ยก็คือจะมี stat บอกนะครับผมว่าอาชีพนี้เนี่ยมีความโดดเด่นทางด้านไหนบ้างนะครับส่วนด้านล่างนี้ก็คือจะมีให้เราเลือกทรงผม สีผมชุดเซ็ตแล้วก็มีราศีให้เลือกด้วยนะครับอันนี้ก็ตามสไตล์เพื่อนๆได้เลยนะครับอ่ะอาชีพแรกก็จะเป็นนักรบครบครันนะฮะโอ้โหบอกเลยว่าใครสายแท้งสายบุกสายประชิดนี่ต้องจัดเลยเพราะว่าค่าพลังป้องกันนี่ค่อนข้างที่จะสูงเลยทีเดียวนะครับผมอ่ะคลาสถัดไปครับผมเป็นนักเวทรูนนะครับผมนักเวทรูนก็จะเก่งในเรื่องของสายเวทมนต์นะครับตัวนี้ก็อ่ะน่ารักดีนะครับเหมือนเพศชายก็จะยังไม่เปิดเช่นเดียวกันนะครับผมก็ต้องรอติดตามในอัปเดตถัดๆไปนะใครสายเวทก็จัดมานะครับอ่ามาต่อกันที่มือธนูพูดวิเศษครับผมตัวนี้เนี่ยจะสามารถเลือกเพศได้แล้วนะครับณแพทปัจจุบันนะครับก็มีทั้งชายและหญิงนะแล้วแต่ความชอบของเพื่อนๆเลยนะครับโอเคครับอาชีพถัดไปนะฮะนักบวชศักดิ์สิทธิ์อ่าใครสาย support นะครับผมจัดมานะอ่ามีทั้งชายทั้งหญิงเหมือนกันนะครับโอ้โหเอ้ยมันเท่เหมือนกันแล้วเนี่ยอืมจะเด่นในเรื่องของการรักษานะครับผมก็แน่นอน support เพื่อนๆไปลงดันนี่ใครๆก็ต้องการแน่นอนนะครับสำหรับสายนี้นะนักฆ่าเงามืดครับตัวต่อไปนะโอ้โหเหมือนจะอ่ามีแค่เพศชายอยู่นะครับผมสำหรับนักฆ่าเงามืดเนาะอืมก็น่าจะเป็นเหมือน assassin นะครับผมก็คือแบบโจมตีระยะประชิดรวดเร็วอะไรแบบนี้นะครับผมใครชอบแบบสายหล่อสายเร็วก็จัดไปครับนะนักฆ่าเงามืดนะครับสุดท้ายครับอัศวินกุหลาบฮะโอ้โหมีแค่ตัวเพศชายเหมือนกันนะครับนะตอนนี้นะครับผมก็การควบคุมพลังป้องกันพลังโจมตีดูเยอะไปหมดเลยนะครับแต่ว่าเรื่องของการรักษานี่คือจะด้อยมากๆนะครับผมก็จะเน้นไปทางแบบเรื่องอื่นซะหมดเลยนะครับผมก็เป็นตัวละครที่แปลกใหม่ดีนะครับโอ้โหเออมันโล่มันเป็นกุหลาบด้วยเนาะเออเท่ดีนะครับผมโอเคฮะในวันนี้ผมจะเลือกเล่นเป็นอะไรดีนะผมเลือกเป็นนักธนูแล้วกันนะครับอ่านักธนูพูดวิเศษนะครับยิงระยะไกลนะครับอ่าเลือกทรงผมก่อนทรงผมไหนดีเอออันนี้ก็น่ารักดีเอาอันนี้แล้วกันนะฮะปึ๊บเอาสีน้ำตาลหรืออ่ะสีนี้แล้วกัน ชุดล่ะ โอเค เอาเป็นชุดสีน้ำเงินนะครับผมตั้งชื่อก่อนนะ Junqko จังอ่า Junqko จังก็ดูน่ารักขึ้นมาหน่อย <laughs> โอเคครับ เดี๋ยวเราเข้าสู่ตัวเกมกันเลยดีกว่าครับผม เมื่อเราเข้าเกมมาแล้วครับ ก็มี cutscene มานะ ให้เราลองเล่นกันดูครับผม
That's the ultimate goal of this trial. A gobbler.
เสียงภาพ เป็นภาษาอังกฤษนะครับ
Defeated to prove yourself worthy of joining the Holy Sanctum.
ผม นี่คือเป้าหมายของพวกเรา โอเคครับ อ่ะ นี่ก็จะเป็น interface เกมนะครับผม อ่ะ ลองเดินเล่นๆดูก่อนนะครับ นี่ เราก็สามารถควบคุมได้นะฮะ แล้วก็ด้านขวาก็จะมี map มีกระเป๋านะฮะ ตรงนี้น่าจะเป็น skill นะครับ แล้วก็เรื่องของการโจมตีเนาะ อ่ะ กดที่ quest ก็เลยครับผม อ่ะ
That's the goal of this quest.
เวลาเรากดที่ quest เนี่ยมันก็จะวิ่งไป
An eternal star swallowed by that gobbler.
หา เอ็น พีซี ให้ เลยนะครับผม
Thel's astro chart is now fully booked.
อ่ะ มีเล่าเนื้อเนื้อ เรื่องนิดหน่อยนะฮะ
We've arrived over the target.
โอเคครับ เขาให้เราเดินไปตรงนี้ว่ะเฮ้ยเขาให้เราโดดว่ะ
Let's storm in from above.
เอาว่ะ เอาโดดไปเลย โอ้โห ไม่กลัวตายเลยฮะ ไปแล้วครับผม พุ่งทะยานลงไปฮะ สู่เมือง Light of Thel ไป โอ้โห ลงมาแบบสบายนุ่มๆฮะ อ๋อ แล้วก็มีเพื่อนลงมาอีกสองคนด้วย อ่ะ เอาว่ะ
너도 빨리 따라와.
ไปแล้วว่ะ เสียงกลายเป็นภาษาเกาหลีแล้วตอนนี้ <laughs> สั่งสอนลูกพี่เห็ด โอเคครับ ยิงก่อน อืม อืม โอ้โห นี่มันมอนเห็ดเวทมนต์ครับ มีลูกพี่เห็ดด้วย เลือดเยอะหน่อยครับ เป็นตัวบอส จัดไป ยิง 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 โอเค เรียบร้อย ไปต่อครับเราได้มือ
Fake quest.
ธนู
Hurry on.
อันใหม่มานะครับผม ได้คันธนูอันใหม่มา เดินไปครับ โอ้โห เหมือนจะเจอพี่ปูครับ
Help!
เจอพี่ปูพร้อมกับเราได้รับ
I'm trapped!
skill ใหม่ด้วยนะฮะ โอเค ยิงไป โอ้โห skill ใหม่เราโคตรแรง
Jet rushed in too soon and got captured by the monsters.
อือหือ โคตรแรงบอกเลย ใครยืนแช่ฝนนี่ โดนรัวๆ ฝนธนูผมมาละ โอเคครับ ต้องทำอะไรเนี่ย อ๋อ รวบรวมจิตวิญญาณเมื่อกี้ นี้โอเค
This way. We'll catch up with them soon.
เรียบร้อยครับได้เป็น เหมือนหินราชันปูยักษ์นะครับผม
Climb up from here.
เปิดกระเป๋ามา
To Sostar's Doll.
นี่ครับ สิ่งที่เราได้มาเมื่อกี้นี้นะ ครับผมเอาไปฝังได้ครับ
This will make her stronger. Inlay to Sostar's doll
ฝังเข้าไปเนี่ย เราจะได้พลังโจมตี
Help.
สิบสอง ด้วยนะครับผม ปึ๊บ นี่ โอ้โห ได้พลังป้องกันด้วยครับ จัดไปกด
Tap the quest box to rotate.
quest กันต่อไปเลยดีกว่านะฮะ ทึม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 มาแล้ว โอ้ย มีปีนต้น ต้นถั่วด้วย จัดไป แตะเพื่อเร่งความเร็วด้วยว่ะ อ๋อ มีอย่างนี้ด้วยนะ คือเราถ้าเราจิ้มเข้าไปเนี่ย คือมันจะปีนเร็วขึ้นนะฮะ เออ สนุกดีนะ เหมือนจะ เจอกล่องสมบัติลึกลับฮะตอนนี้
Wow, what a huge chest!
เปิดไปหนึ่ง ที
Equip your new weapons, and we'll keep going.
เอาละครับ เดินต่อฮะ
The front door is shut, so we'll have to think of a way in.
โอเค พ ลังเราเพิ่มแล้ว นะ ขนย้าย
Hmm.
โอเค เราต้อง ยกไปจึ๊บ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 
There's meat in here. If we cook it, the smell will attract them.
โอเคเรียบร้อยครับผมตอนนี้
Go and fetch some firewood.
อะไรเอ่ยหอมจัง
어디서 이 런 맛 있는 냄새가 나는 거지?
เหมือนเราล่อมันหรือเปล่าวะเนี่ย
맛있는 고 기였군.
มันมากินเนื้อที่เราย่างมันเมื่อกี้นี่
네, 보스!
ได้เลยพี่ใหญ่ อืม เรียบร้อย ไล่ตี ไล่หวด เพื่อนเราไล่หวดไปหมดแล้วอะ เอาตายเลยเหรอ เร็วมาก
We're going to disguise ourselves as monsters.
อำพรางตัวครับ
They mustn't do any.
อ๋อ นี่คือ เรากำลังพรางตัวนะ ไม่ให้มันจับได้นะครับผม
Does that sound like Jed calling for help?
ก็คือเมื่อกี้เราตบมันเพื่อแย่งชุดมันมานะ กำลังปลอมตัวมาครับ มาแล้วครับ เขย่าเขย่า
Don't eat me, please!
Scram! Get
I don't
โอ้นี่คือมันกำลังย่างคนอยู่
out of the way!
นะเนี่ย
I want to take a look at the new baby.
โอเคฮะ อ๋อ นี่ครับ เราเล็งได้ครับ เราเล็งไปที่ตัวใหญ่เลยนะ ฟึบ โอ้โห เรียบร้อยระเบิด <laughs> เรียบร้อย คือเรามาช่วยนะ แต่เหมือนจะมีบอสอยู่ข้างหน้า เมื่อกี้ผมเห็นแวบๆ ได้รับ skill ใหม่แล้วนะฮะ เดี๋ยวยิงก่อน เดี๋ยวเจอฝนธนูผมหน่อย ฝนธนูจัดไป เดินต่อครับ เดินหน้าต่อไป
Let's go! Let's go! I want to destroy these dastardly gobblers!
Let's go จัดไป
I'll leave the minions to you!
อืม ยิงเข้าไป ยิงเข้าไป จัดไปฮะ โอ้โห เข้าไปในปืนใหญ่สามคนนะฮะ แล้วก็ยิงเข้าไปครับ โอ้โห นี่คือวิธีวาร์ปของเกมนี้นะ สุดยอดไปเลย ปุ๊บ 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 มาแล้วสามคน โอ้โห เหมือนเราจะเจอบอสว่ะ เอาแล้วว่ะทุกคน
I'll keep it busy and protect you guys.
ใจเย็นนะเพื่อน ยิงก่อนเพื่อน มา
You
skill เรามีกดให้หมด
You must really want to die.
ยิงก่อน โอ้โห โชคดีที่เรามีเพื่อนแท้งอยู่ เรายิงสบายครับ เรายิงฟรี ยิงฟรี เฮ้ย skill มันใหญ่ skill ใหญ่มา skill ใหญ่มา หลบก่อน หลบก่อน หลบก่อนครับ ยิงธนูไป ยิงฝนธนูเข้าไปครับ เข้าไปใกล้ๆ ยิง อุ้ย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 ออกก่อน ออกก่อน ใจเย็น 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 เหลือยี่สิบเปอร์เซ็นต์แล้วครับยี่สิบ
Nature's rhythm.
เปอร์เซ็นต์แล้ว
This will safeguard my teammates.
เฮ้ย มี buff อะไรด้วย มี buff อะไรจากเพื่อนด้วยตรงนี้ โอเค มีพื้น buff อยู่อะเมื่อกี้ โอเค เรียบร้อยนะฮะ บอสร่วงไปแล้วครับผม จุดนี้ ได้ไข่อะไรมาไม่รู้นะครับ ไข่พูดลึกลับนะฮะ ไม่รู้เอาไปฟักได้หรือเปล่านะ
와, 영혼의 별빛 조각이야.
อ่า ชิ้นส่วนออกมาครับผม ฟึบ โอ้โห เข้าไปในตัวเราอะ
괜찮아?
เจ้าเป็นอะไรไหม เควชนะ
It would seem that this star is incomplete, and thus incapable of existing in a stable state.
เหมือนว่าดาวชิ้นนี้ยังไม่ สมบูรณ์ ตอนนี้จัดการยากจริงๆ
With the recent quakes in the Steam Valley, more eternal stars should have appeared.
โอเคฮะ คือเราน่าจะต้องไป เก็บไอ้
The eternal star within you
ดาวนั่นนะใ ช่ไหม
will help you sense other stars more easily.
ตามเนื้อ เรื่อง ของมันนะครับผม
I'm sending you to carry out this quest.
โอ้โห พุ่งไปแล้ว เขาบอกให้เขาส่งเราไปทำภารกิจนะฮะ โอเคฮะ โอ้ เข้ามาในตัวเกมแล้วนะฮะ หลังจากจบโหมดฝึกแล้วเนี่ย เราก็จะเจอกับการให้เราเลือกนะครับ ว่าเราจะเล่นแบบมุมมอง สาม ดี นะครับ สามารถปรับตัวเลขเลนทั้งหมดได้นะครับ หรือโหมด สองจุดห้า ดี นะครับ ก็คือล็อกมุมมองสามารถปรับระยะเลนได้นะครับผม ก็เอาเป็น สาม ดี แล้วกันผมนะ โอเคครับ โอ้โห นี่ครับ สามารถหมุนได้หมดเลยครับผม เนี่ย จะซูมใกล้ก็ได้นะครับ จะมองมุมข้างบนก็ได้นะครับ อันนี้แล้วแต่เราเลยเนาะ โอเคครับ มีของให้เราใส่ด้วยนะฮะ เฮ้ย คนเล่นเยอะมากครับผม ดูดิ คนอื่นเขาอยู่ยืนอยู่กันเพียบเลยครับ เขาวิ่ง quest แล้ว ไปวิ่ง quest ก่อน ปลุกเจ้าหญิงก่อน มา โอเค
I... I'm Lilina.
บทที่หนึ่งแกน
Tim's a good friend of mine.
ลาวาโอเคครับ
I must find him quickly.
เราสามารถข้าม story ไป ได้นะเพื่อนๆคนไหนที่
There, the quake started again.
อยากลองโหลดมาเล่นเนี่ย
We have to find Tim fast.
ลิงก์อยู่ ใต้คลิปนี้นะครับผมอืม แล้วก็ลองมาอ่านเนื้อเรื่องดูแล้วกันนะ ผมจะได้ไม่ spoil นะ โอเค มันให้เอาชนะไอ้ตัวนี้ว่ะ ฝับยิงเข้าไปครับ ใจเย็นเพื่อน มันถึกเหมือนกันนะ ไอ้ผู้พิทักษ์ไอ้น้ำเนี่ย ยิงเข้าไป อ๋อ เวลาเราฆ่ามอนได้เราก็จะเก็บดาว เก็บวิญญาณมันมา ปุ๊บ โอเค เรียบร้อยครับ ได้ผู้พิทักษ์ไอ้น้ำมาครับ ตัวนี้เพิ่มพลังป้องกัน สิบสี่ ด้วยนะฮะ ไปกันต่อฮะ คุยกับ เอ็น พี ซี โห ชื่อน่ารักนะ
Thank you.
<laughs> ไม่เหมาะกับหน้าผมเลย
Thank you so much for saving Tim.
<laughs> ไปยังฟาร์มครับผมตอนนี้
나, 나는 어린 시절 기억이 하나도 없고 리리나가 나를 데려갔다는 것만 기억나. 장원의 사람들은 매일 나에게 먹 을 걸 많이 주 고 잘 대해줘.
อืมภาษาเกาหลีมาเต็มนะ ผมฟังไม่ออกนะ โอเค
<laughs> 밥 먹을 시간이 됐 다.
มันจะอุ้มเราไปไหนวะเนี่ย อ่า มี cutscene ให้เราดูอยู่แล้ว เฮ้ย เกมนี้มันน่ารักมากเลยนะ แบบมีคัตทรง cutscene ให้เราดูอยู่ อยู่ตลอดเวลานะฮะ สนทนากับเจ้าของฟาร์ม
Hey,
ว่าไงไอ้หนู
this,
ข้าจะ มอบอี
this isn't the only
เอ็กซ์ พีให้เจ้าเอง
speaking with
นี่คือรูปปั้นของมาสคอตในหมู่บ้านเราเองนะฮะอืม
monkey often vows to king and restrain the fiery magma beneath the ground.
อันนี้ผมพากเองนะ <laughs> สนทนากับ
Can anyone help?
ลิลีน่าครับ ลิลีน่า ลิลีน่าอยู่ไหน โอ้แม่สาว
If you're willing to help, the earthquakes have left everyone scared to death.
น้อย มา ไปทำ quest กันต่อ ค่ะ
A lot of people have problems
แต่เพื่อรับภารกิจเลย ค่ะ
that you could probably help with.
จัดไปค่ะ
The stains on the statue just can't be what claimed.
เอาละฮะตอนนี้เรา แอบดูหลังรถเข็นครับผม
I told him that it was a big, enormous, evil folktale cat
เรา ต้องแอบแอบ แอบใครวะ อ๋อ นี่ไง
that did it.
เราเจอแล้ว
But no one would believe me.
เราต้องแอบฟัง ครับ
That night,
เฮ้ย monster น่ารักมากเลยทุกคน
I
เมียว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  รีบตามไปดู เกิดอะไรขึ้น อยู่ดีๆเกมก็เงียบไปนะฮะ ตรวจสอบดูสิ เกิดอะไรขึ้นนี่ ภารกิจเสร็จแล้ว ตามแมวสองหางครับ เราต้องตามเจ้าแมวเมื่อกี้ไป ไม่รู้เขาไปไหนกันนะ อ่า มี cutscene ให้ดูอีกแล้วนะฮะ
어?
เฮ้ย เจอแมวยักษ์ครับผม อ้าว เป็นลมไปแล้ว เอ๊ะ เหมือนว่าเราจะต้องไปช่วยหรือเปล่าเนี่ย อ๋อ แค่นี้ quest ก็สำเร็จแล้วนะฮะ ไม่ต้องช่วยอะไรต่อนะครับ เราสามารถรับ quest ต่อได้เลยครับ นะ เพื่อเอาค่าความสำเร็จตรงนี้นะฮะ อืม
I'm those wines will be really well aged now.
เจ้าหนูไป ทำภารกิจ เช็คแผนที่หน่อย
At the time, I thought I might forget where I put them,
ต้องทำยังไง อ๋อเนี่ย เราต้องเราต้องลากนิ้วไปหาสมบัติฮะ
so I drew a map.
โอเค เจอสามอันแล้วนะฮะ พบสถานที่ทั้งหมดสามอันแล้ว จุดซ่อนวาย จัดไปฮะ มีคนซ่อนวายไว้อยู่ ขุดขึ้นมา จึ๊บ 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 โอเค จุดที่สอง หลังจากที่ผมได้เล่นผมรู้สึกว่าแบบภาพมันน่ารักมากนะครับผม แล้วก็มุมมองอะไรมันดูแบบ smooth ไปหมด เลื่อน เลื่อนก็ง่ายนะครับ ไม่มีติดขัดเลย คือแบบเลื่อนแบบหมุนได้แบบตามสบายเลยอะนะ แล้วก็ควบคุมก็ง่ายด้วยครับ skill อะไรอย่างเงี้ยกดได้ง่ายหมดเลยนะ ผมว่าเกมนี้น่าจะแจ่มมากนะฮะ เดี๋ยวผมว่าจะต้องไปเก็บเวลยาวๆละ เนี่ยมี มอนให้ตีด้วย
The sprite egg has hatched. Let's welcome our new friend.
เฮ้ย เหมือนผมจะแป๊บนึง ก่อนจะไปลงส่ง quest เหมือนจะได้รับไข่ จัดไปครับ โป๊ะเข้ามา อุ้ย ได้นอน นอนอะไรเนี่ย ไทนี่ทิมฮะ โอ้โห แลบลิ้นมาเลย
Show more functions.
ไทนี่ทิมอยู่ไหน ไทนี่ทิมของผม
Open the sprite screen. Make the sprite follow you.
นี่ ครับผมกดติดตาม
Tap the sprite wheel.
วงล้อชีวิตพูดนะฮะ
Equip the sprite skill. Tap to install sprite.
แต่ที่พูด โอเค ได้รับพลังเพิ่มด้วยนะฮะ จัดไปฮะ มาแล้ว โอ้โห เดินตามผมมาแล้วอะ โคตรน่ารักนะฮะ โอเค ไปส่ง quest วายก่อนนะฮะ
What? Thanks, Kate.
โอเค
Ah,
level up ส่งของได้
the sight of this wine brings back memories of those happy times.
skill ใหม่มาด้วย ผมได้ skill ใหม่มาแล้วครับทุกคน ไม่มีเป้าหมาย ให้ใช้นะตอนนี้
That was over ten years ago now.
เดี๋ยวเราวิ่งกันอีกสัก quest หนึ่งแล้วกันนะฮะ
Jermaine's tool shop has some pretty bizarre inventions.
ตามหาจีมอนนะฮะ
Here,
จีมอนอยู่ไหน
I pick up this furball from the downtown.
อ๋อจีมอนอยู่ตรงกลางเลยครับผม
Take it and go find him.
หืม เอาอะไรดี ขนส่งแร่ โอเค skill
Open your skill. You can upgrade your skill, upgrade your skills and see what happens.
อ่า skill ของเราเนี่ยก็ สามารถที่จะอัปเกรดได้ด้วยนะครับผม ปึ๊บ อ่า โอเคครับ ก็จะทำให้ skill ของเราแรงขึ้นนั่นเองนะฮะ ผมอยากบู๊อะ แต่ว่าเหมือนมันยังไม่มี skill เอ้ย ไม่มี quest ให้บูนะฮะ มีแต่ quest ขนย้ายของนะ โอเค quest เสร็จแล้วนะฮะ
Thanks for every.
ขอบคุณมาก ไอ้หนู
As for what its purpose is,
เอาไปมอบ
I guess only the fork-tailed cat knows.
ให้ซิซิเรียหน่อย
This is a fork-tailed translator I invented.
จัดไป
It can translate.
Thank I do. I just discovered some forktails outside of the village.
โอเคได้ประดับ มาตามหาแมวสองหางอีกรอบ นึงฮะ หลังจากที่ ตอนนั้นเราไปสอดแนมมา
They look like they were eyeing up the statue. Maybe they were the ones.
Actually, wait, wait! I just finished repairing the human carriage.
เลเวลแปด แล้ว เราต้องใช้ ปืนใหญ่
Want to try it out? You just climb inside and then,
กดวาร์ป
boom! You're flying through the air after that forktail.
นี่คือวิธี วาร์ปของเกมนี้นะครับ ก็คือเราเข้าไปในปืนใหญ่แล้วเราก็ เลือกจุดนะครับ แล้วเราก็ยิงไปเลยครับแบบนี้ เฮ้ยวิธีวาร์ปน่ารักมากอะ่ะ คือถ้าเป็นเกมอื่นๆมันจะแบบเป็นหน้าโหลดจอ แต่อันนี้คือแบบว่าเห็นฉากที่เราวาร์ปอยู่ด้วยนะ เออ น่าสนใจมาก อันนี้คือเราให้เราขว้างครับผม จ๋อม โอเค ไหนผมขอลองยิง skill หน่อยดิ อือหือ skill ใหม่ แรงจริง แรงจริงครับ อันนี้ล่ะ โอ้โห เป็น skill ทับ โอ้โห แย่แล้ว มันมา มันมากันเต็มเลยครับตอนนี้ โอเคครับ อื้อหือ สบายสบายว่ะ ธนูอย่างเรายังไม่ถึงตัวก็ตายหมดครับ ยังไม่ถึงตัวก็ตายหมดนะฮะ โอเคครับผมก็ประมาณนี้นะครับสำหรับ interface ของเกมคร่าวๆนะครับ มีอีกโหมดหนึ่งที่ผมอยากจะแนะนำเพื่อนๆนะครับ ถ้าพร้อมแล้วเนี่ย เดี๋ยวเราไปดูพร้อมๆกันเลยครับผม เพื่อนๆครับ อีกหนึ่งโหมดที่ผมอยากจะแนะนำเพื่อนๆมากๆ และผมรู้สึกว่ามันแบบเจ๋งโคตรๆนะครับผมก็คือโหมดของเกาะเมล็ดนั่นเองนะครับผมอ่าหลายๆคนอาจจะถามว่าเฮ้ยเกาะเมล็ดคืออะไรนะครับอ่ะเพื่อไม่เป็นการเสียเวลาเดี๋ยวเราเข้าไปดูเลยครับผม ปั๊บโอ้โหถ้าวาร์ปก็กินขาดละไปดีกว่า ลุยโลดฮะ นี่ครับผมนี่คือเกาะเมล็ดครับทุกคนโอ้โหบอกเลยว่าโคตรเจ๋งนะฮะเออคือแบบเข้ามาก็แบบรู้สึกผ่อนคลายแล้วนะฮะโอเคเดี๋ยวผมจะพาเพื่อนไปทัวร์แล้วกันครับว่าในเกาะเมล็ดของผมเนี่ยมีอะไรบ้างนะโอ้โหเข้ามาเริ่มจากทางขวาก่อนเลยครับเป็นเป็นไร่ข้าวโพดนะฮะไร่ต้นไม้ไร่ดอกไม้ของผมเองนะครับซึ่งไอ้โหมดนี้นะฮะเราสามารถที่จะเก็บเกี่ยวแล้วก็ปลูกได้ด้วยครับอ่ะเริ่มจากการเก็บเกี่ยวก่อนปุ๊บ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 เนี่ยเห็นไหมอ่ะเก็บเกี่ยวไปฮะโอ้โหเมื่อเราเก็บเกี่ยวเสร็จแล้วนะฮะเราก็ยังสามารถที่จะหว่านเมล็ดลงไปได้ด้วยนะครับอ่ะสมมติผมจะเอามันฝรั่งนะนะฮะปุ๊บปุ๊บปุ๊บสักสามช่องอ่ะช่องอื่นใส่เป็นข้าวโพดแล้วนะข้าวโพดอ่าจัดไปปุ๊บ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 เอาโอเคตามนี้นะครับแค่นี้นะครับเพื่อนๆก็รอเวลานะผมก็จะเสร็จแล้วนะครับผมเนี่ยแต่ว่าแต่ละอันเนี่ยใช้เวลาไม่เท่ากันนะครับผมอ่ะเดินตรงไปอีกหน่อยครับผมนี่ ฟาร์มไก่ผมอือหือคือมีฟาร์มไก่ด้วยนะครับโคตรเจ๋งตรงนี้ก็ เก็บไข่ไปนะครับอ่ะเก็บไข่ปุ๊บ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 เสร็จแล้วก็ให้อาหารไก่ครับผมคือแบบโอ้โหมันว้าวมากนะฮะระบบนี้คือปกติเกม เอ็ม เอ็ม โอ อื่นไม่มีนะเออ โอเคฮะ แต่เกมนี้มีนะครับ เพราะฉะนั้นเนี่ยเราต้องมาทำฟาร์มด้วยนะ โอ้โห แม่งตื่นเต้นว่ะ เอาว่ะ จัดไป น้องวัวกินข้าวโพดไปครับ อ่ะ ก็จะมีฟาร์มไก่ ฟาร์มวัวนะครับ แล้วก็ตรงนี้ก็จะมีพวกโรงงานต่างๆนะครับผม ผลิตน้ำตรงน้ำตาลนะครับ โรงงานผลิตอาหารนะครับผม อะไรเยอะแยะมากมายนะครับ เพื่อนๆก็สามารถตกแต่งได้นะครับผม ตามที่เพื่อนๆต้องการเลยนะครับ เนี่ย มันก็จะมีพวกโรงงานนะ อ่ะ อันนี้ขนมปังที่ผมอบไว้ มาดูกัน อ่ะ เดี๋ยวมาเดินเดินมาดูขนมปังแป๊บนึงนะ ปุ๊บ นี่เรียบร้อยได้ขนมปังแล้ว โอ้โห โคตรเจ๋งนะฮะ แล้วก็เอาใส่เข้าไปได้ครับผม ปุ๊บ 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 นี่สามอันนะครับ ประมาณนี้นะครับ แล้วก็ถ้าเกิดเพื่อนๆถามว่า เฮ้ย พี่ครับ ผมอยากจะสร้างเกาะเป็นของตัวเองอ่ะ ไม่อยากได้แบบพี่อยากแบบจัดเองอะไรเองนะครับ สามารถทำได้เหมือนกันนะครับ สำหรับเกาะนะครับ เรากดที่จัดวางข้างบนนะฮะ นี่ครับ โอ้โห สุดยอดนะครับ คือแบบ เราสามารถที่จะวางบ่ออะไรต่างๆได้นะครับ เนี่ย ลองดูตัวอย่างไหม ตัวอย่างการจัดวางนะฮะ นี่ครับ เราก็จะเป็นบ่อ บ่อปลานะครับผม บ่อใบบัวอะไรอย่างเงี้ย เราก็สามารถมาวางได้ เราสามารถดูได้ คือแบบมันมีของเยอะแยะมากมาย มีสะพานรุ้งด้วย มี I love you มีต้นไม้ซากุระอะไรพวกนี้นะครับ มีรูปปั้นอะไรต่างๆด้วยกังหันลม คือเราสามารถที่จะจัดวางได้ตามสไตล์ของเราเลยนะครับผม เออ ถือว่าดีมากๆนะครับผม แล้วก็จะมีพวกศูนย์ออเดอร์ครับ อันนี้ก็คือจะมีแบบเหมือน เอ็น พี ซี นะมาซื้อของอะไรเงี้ย สมมุติว่าเขาอยากได้อะไรเนี่ยเราก็สามารถขายให้เขาได้นะครับ ถ้าเพื่อนๆดูอันไหนที่มีติ๊กถูกเนี่ยเราสามารถขายให้เขาได้เลยนะครับผม นี่ปุ๊บ เห็นไหม เราก็จะได้ของรางวัลตอบแทนมานะ โอเคปุ๊บ อ่า อันนี้รู้สึกว่าจะไม่พอแล้วเนาะ อ๋อ ได้อยู่ได้อยู่ โอเค อันไหนที่มีติ๊กถูกก็จะได้อยู่นะครับผม อ่า ประมาณนี้นะครับ แล้วก็จะมีคลังเสบียงด้วยครับ บางทีเพื่อนๆแบบเก็บเกี่ยวไม่ได้นะครับ ก็มาดูตรงคลังเสบียงก่อนว่าเต็มหรือเปล่านะครับ เออ ถือว่าระบบนี้คือแบบ โคตรเจ๋งนะ เออ คือแบบเกมอื่นไม่มีนะครับผม เพราะฉะนั้นเนี่ยอย่าลืมมาจัดเกาะเมล็ดของเพื่อนๆกันด้วยนะครับ คือบอกเลยว่าผมน่าจะเล่นโหมดนี้นานกว่าโหมดอื่นนะครับ เพราะว่านั่งจัดนั่งนู่นนี่นะครับ แล้วเดี๋ยวก็ต้องมาเก็บเกี่ยวอีกนะฮะ เพราะฉะนั้นเนี่ยอย่าลืมไปลองมาเล่นกันดูนะครับ ไปโหลดมาเล่นกันดูนะครับผม เพื่อนๆสำหรับเกม Light of Thel นั่นเองนะครับ น่าสนใจเลยใช่ไหมล่ะเกมนี้นะครับผมก็ถ้าเกิดใครสนใจนะครับ ลิงก์ดาวน์โหลดอยู่ใต้คลิปนี้เลย คือดูคลิปนี้จบปุ๊บ เลื่อนลงไปคลิกปุ๊บ โหลดเล่นสมัคร ไอ ดี ลุยกันได้เลยนะครับผมก็อย่าช้าครับไปโหลดกันได้เลยนะครับ โอเคครับ คลิปนี้ผมก็ขอฝากไว้เท่านี้แล้วกันนะครับ ถ้าเกิดใครชอบก็อย่าลืมกดไลค์กด Subscribe เป็นกำลังใจให้ผมในการทำคลิปต่อๆไปด้วยนะครับผมแล้วก็อย่าลืมกดกระดิ่งแจ้งเตือนเพื่อไม่พลาดคลิปใหม่ๆจากช่องของ Junqko นั่นเองนะครับสำหรับคลิปนี้เนี่ยผมต้องลาไปเพียงเท่านี้ครับยังไงก็ไว้พบกันใหม่คลิปหน้าครับผมบ๊ายบายสวัสดีครับ